สวัสดีครับ รู้จักครับเนี่ยเส้น290ครับวงแหวน รอบเมืองโคราชครับแต่เนี่ยตอนนี้อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ เฉลิมพระเกียรติอำเภอ เฉลิมพระเกียรติ <laughs> โคราชมันเองครับ ทางขวามือนี่ไป โชคชัยครับซ้ายมือนี่ไป โนนสูงนะครับเนี่ย
ใช่
ครับอันนี้ก็เป็นสะพานเนี่ยสร้างเสร็จแล้วแต่ว่าเขายังไม่ให้ขึ้นนะครับ เขาต้องรอ เส้นทางโชคชัยที่กำลังทำข้าม ไปโคราชโชคชัยแถวนั้นให้มันแล้วเลยก็ยังไม่เปิดใช้ ทางก็ดีเช่นนะครับดีเช่นยังเรียบร้อยเลยครับเนี่ย สวยแต่ยังไม่เปิดใช้นะครับ ขึ้นไปก็ไม่มีทางออก <laughs> กำลังทำทางแต่ซ้ายมือเนี่ยนนตั้งแถวตะโนดเขาเกือบแล้วนะครับมันสามารถลัดเลาะได้นะครับโอเคครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ โคราชบ้านเองครับวันนี้วันที่ ไทยอ่าน13 มีนาคม68ครับ2018ครับสวัสดีเป็นตังใช่ครับ ข้างหน้าจะจักรลาตอนนี้อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับท่าช้างเรียกท่าช้างท่าช้างตำบลนี่ไงช้างครับนี่ช้างน้อย <laughs> สวัสดีครับ